ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากรายการถามสุดซอยได้สัมภาษณ์แม่น้องชมพู่และหมอปลา ซึ่งคำถามมีดังนี้ครับ แม่น้องชมพู่บอกสื่อว่าดีใจมากหมอปลาตาสว่างแล้วใช่ไหม แม่ชมพู่ตอบว่า แม่บอกว่าดีใจมากที่หมอปลามา หมอปลาเป็นคนที่มีชื่อเสียง ครั้งหนึ่งเขาเคยรู้สึกแย่ๆกับเรา แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ เขากล้ามาที่บ้านเรา ทั้งที่เราน่ะติดป้ายว่าไม่ต้อนรับหมอปลา แต่เขาก็มา คำถามถัดมา สภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้าง แม่ชมพู่ตอบว่า เข้มแข็งขึ้น แต่หงอยบ้างน่ะ ตอนเพจผ้าล้ม ไม่คิดว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้ ด้วยความที่หมอปลามีชื่อเสียง พี่น้ำฟ้า พี่อุ๊บ ทำให้ยอดขายขึ้นมาเหมือนเดิม ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ หมอปลาตอบว่า เมียผมน่ะอุดหนุนไปเป็นหมื่น คำถามถัดมา ความคืบหน้าคดีตำรวจว่ายังไงบ้าง แม่น้องชมพู่ตอบว่า มีติดต่อมาเรื่อยๆเป็นระยะ แต่ไม่บอกนะ ไม่อยากโกหก บอกไม่ได้นะคะ คำถามถัดมา มีอะไรอยากพูดกับหมอปลาไหม แม่น้องชมพู่บอกว่า ขอบคุณหมอปลาที่กลับมาบ้านเราอีกครั้ง แม้ก่อนหน้านี้จะรู้สึกไม่ดีกับหมอปลา แต่ก่อนที่เรารู้จักกันน่ะ แม่ติดตามคลิปของหมอปลาชอบในความเฮี้ยว ตรงๆเหมือนกันนะ พูดอะไรไม่ต้องแปล หมอปลาตอบว่า ก็ขอให้จับฆาตกรตัวนั้นได้เร็วๆนะแม่ ขอให้แม่น่ะ และพ่ออนามัยและน้องสดิ้งรวยเงิน รวยความสุข รวยสุขภาพ รวย เอฟ ซี ตอนนี้แม่ขายผ้าอะไรบอกไปเลย แม่น้องชมพู่ตอบว่า แม่ขายผ้าคราม เป็นผ้าฝ้าย ย้อมครามทอมือ เพจร้าน ผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ คำถามถัดมา พอคลิปนั้นออกไป แล้วทัวร์ลงแม่ชมพู่รู้สึกผิดไหม หมอปลาตอบว่า ทัวร์ลงแม่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็บอกว่าที่สังคมไม่ชอบแม่ เพราะแม่ไปดูถูกบ้านเขาไง แม่ก็บอกว่าต้องไปดูอีกรายการที่เขาให้สัมภาษณ์เจตนาแม่ไม่ได้ไปดูถูกเขาเลย แต่สังคมน่ะตีความไปแบบนั้น เขาบอกว่าแม่ต้องไปดูก่อนว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่ง แม่ก็อธิบายแต่สังคมไม่เข้าใจแม่ หรือบางทีแม่อาจจะสื่อสารผิด ทำให้สังคมเข้าใจแม่ผิด อีกอย่างแกเป็นคนบอกไม่ถูกน่ะ คำพูดคนไม่เคยออกทีวี อาจเรียบเรียงไม่ถูกหูใคร แกอาจจะสื่อสารอีกอย่าง คนเข้าใจไปอีกอย่าง ทำให้ตอนนั้นแกโดนทัวร์ลงเยอะ คำถามถัดมา วันนี้หมอปลาทำให้แม่กลับมายิ้มได้อีกครั้ง ขายของดีอีกครั้งใช่ไหม หมอปลาตอบว่า ผมดีใจนะ แม่บอกว่าแฟนเขาไม่เคยมีรอยยิ้มแบบนี้เลย เขายิ้ม เราก็ดีใจ แม้กระทั่งเรากับ เขานั่งบ้านป้าถอน ทุกอย่างมันดี คำถามถัดมา ในความเห็นของหมอปลามองว่าคดีน้องชมพู่อีกนานไหม หมอปลาตอบว่า ผมได้ข่าวมาเยอะว่าตำรวจเอาใบให้หลายคนเซ็น รับทราบว่าสิ่งที่คุณให้การคือเรื่องจริง ผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีข่าวดีภาวนาจับให้ได้ก็แล้วกัน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากรายการถามสุดซอยได้ให้การสัมภาษณ์หมอปลา ซึ่งคำถามมีดังนี้ครับ ลุงท่านหนึ่งมีป้ายติดอยู่หน้าบ้านว่าห้ามถ่ายภาพก่อนได้รับอนุญาตใช่ไหม หมอปลาตอบว่า คนเราเป็นซูเปอร์สตาร์ครั้งหนึ่งพี่ธัญญาดังมาก เคยเป็นแบบนี้ไหม ยุค เก้าสิบ น่ะพี่ดังมาก เคยเป็นไหม ถ้าไม่มี พี่ก็ไม่ใช่คางคกขึ้นวอนะสิ นี่เปรียบเทียบความหมาย คำถามถัดมา แต่ก่อนใครไปบ้านลุงได้เลย มีป้ายติดได้ไงน่ะ หมอปลาก็ตอบว่า ก็เขาดังไง ยูทูบเบอร์ก็เสนอแต่ด้านดีๆ หลอก เอฟ ซี สิครับ หลายคนถามว่า ทั้งเสียเงิน ทั้งเสียเวลา หมอปลาเสียดายไหม ก่อนหน้านี้น่ะผมก็บอกว่าเสียดาย แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าไม่เสียดาย ทั้งเงินและเสียเวลา เพราะสิ่งที่ผมเสียไปน่ะทำให้คนรู้สันดานใครบางคน ผมก็ว่าคุ้ม ดีกว่าให้คนเหล่านั้นหลอก คำถามถัดมา มันทำให้เราเสียชื่อเสียงใช่ไหม หมอปลาตอบว่าผมไม่สนใจชื่อเสียงอยู่แล้ว ผมน่ะสนใจความจริงดีกว่า คำถามถัดมา เหตุผลที่ออกมาปกป้องลุงพลเพราะอะไร หมอปลาตอบว่า เพราะเขาไม่มีใคร เขานอนที่เปล ไม่มีใคร ใครเดือดร้อนผมก็ช่วยหมด ใครโดนกระทำสังคมตีตราผมช่วย ตอนนี้เราเข้าไม่ถึงเพราะเขาดัง ทุกอย่างมันเปลี่ยน แต่เขาบอกว่าผมเปลี่ยน แต่ผมไม่เปลี่ยน ผมยังปากหมาเหมือนเดิม คำถามถัดมา แม่น้องชมพู่อยู่ในสาย ตอนนี้หมอปลาไปหาคุณแม่ แม่ทำอะไรอยู่ แม่ชมพู่บอกว่า แม่ขายของอยู่ งงๆหน่อย แต่ไม่ตกใจ หมอปลาพูดว่า แม่จะงงทำไม พ่อท้าผมตีผึ้ง แม่ชมพู่ตอบว่ามันเป็นเรื่องของผู้ชาย หมอปลาก็หัวเราะ คำถามถัดมา แม่เคยโกรธหมอปลาจริงไหม แม่ชมพู่ตอบว่าจริงค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามรสุม มารุมมาตุ้ม แล้วหมอปลามาปล่อยคลิป จากคลิปนั้นก็เคืองๆว่าหมอปลานี่แหละทำให้คนบูลลี่เรา มีคนตะโกนไล่ในตลาด คำถามถัดมา ตอนนั้นโดนกระแสสังคม นานขนาดไหน แม่ชมพู่ตอบว่า อึดอัดอยู่ประมาณเดือนที่สองของการเกิดคดีน้องชมพู่จนเดือนที่ห้าทุกข์หนักมากไม่กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวในอำเภอ ไปไหนต้องกินข้าวในรถ คำถามถัดมาตอนนี้ดีขึ้นหรือยังแม่ชมพู่ตอบว่า ดีขึ้นค่ะประมาณสองเดือนก่อนใครมาด่าเราน่ะต่อหน้ามาเลยนะสู้คนค่ะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทางรายการถามสุดซอยได้ทำการสัมภาษณ์หมอปลาซึ่งคำถามมีดังนี้ครับ ชีวิตความเป็นอยู่แม่น้องชมพู่เป็นยังไงหมอปลาตอบว่าก่อนหน้านี้การไลฟ์ขายเสื้อผ้าแกดรอปเพราะแกน่ะโดนปลดออกจากเพจแต่พอผมไปน่ะวันนั้นแกไลฟ์ว่าขอบคุณหมอปลาพี่น้ำฟ้าตอนนี้ยอดขายแกดีเหมือนเดิมแล้วแกทำมาหากินเหมือนเดิม คำถามถัดมาสรุปย้ายข้างใช่ไหมหมอปลาตอบว่าอย่าเรียกว่าย้ายข้างเลยเราแค่ต้องการหาว่าใครฆ่าน้องชมพู่ ผมเป็นคู่กรณีกับอีกคนไม่ใช่แม่น้องชมพู่แต่แม่ชมพู่น่ะเขาอยู่ฝั่งนี้ แต่วันนี้เราคุยกับแม่น้องชมพู่เขากับพ่อมีแค่สองคนน่าสงสารจากคนที่เป็นฝั่งเดียวกันกับเขาตอนนี้เขาผิดใจกัน คำถามถัดมามีหลายกระแสบอกว่าหมอปลาเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีใช่ไหมหมอปลาตอบว่า ถ้าสีที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เกิดความเน่าไม่ดีพี่จะเปลี่ยนสีไหม เหมือนผมแหละครับ ทุกคนต้องเปลี่ยนถ้าสิ่งที่เราอยู่เละเทะไม่ดีทุกคนก็ต้องเปลี่ยนคำถามถัดมา บางคนบอกทำไมไม่ออกมาจากเรื่องนี้แต่ไปหาแม่น้องชมพู่อีก หมอปลาตอบว่าเราออกมาแล้วนะ ที่ไปน่ะเราไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไปอุดหนุนแม่น้องชมพู่เขาเป็นคนทำมาหากินไปอุดหนุนเขาแปลกตรงไหน ไปทำอาหารด้วยมีสี่เมนูมีผัดกิ้งก่าได้ทองผัดคางคกขึ้นวอต้มเปรตงูเห่าคั่วกิ้ง หนังวัวลืมตีน คำถามถัดมาชื่อเมนูคิดขึ้นเองใช่ไหมหมอปลาตอบว่าเป็นเมนูหากินยากตามท้องตลาดไม่มีขายผมคิดชื่อเองคำถามถัดมาต้องการสื่อถึงอะไร หมอปลาก็ตอบว่าไม่ไม่ไม่สื่อนะแต่จะตรงอะไรน่ะผมก็ไม่รู้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ซึ่งหมอปลาได้ไปออกรายการถามสุดซอยโดยพิธีกรสัมภาษณ์หมอปลาซึ่งมีคำถามดังนี้ครับ เขาไปกกอกทำไมหมอปลาตอบว่าไม่รู้สิก็ไปนั่งไลฟ์ด่า คำถามถัดมาหมอปลาบอกว่าจะไม่กลับไปกกอกใช่ไหมหมอปลาตอบว่า มันมีประเด็น พอเขาด่าผมปั๊บ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรานึกถึง พระ อาจารย์บุญมา เพราะท่านน่ะเป็นเจ้าของวัดเราก็ต้องไป เราต้องกลับไปณจุดนั้นว่าเราไม่ได้เป็นคนพูด ซึ่งแกก็คิดว่าผมพูด เรื่องการปักธูปกลับหัว ผมก็เข้าไปหาแม่น้องชมพู่ แต่บอกก่อน ผมกับแม่น้องชมพู่น่ะ ไม่ใช่ศัตรูคู่ต่อกรกันตั้งแต่ทีแรก มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าหมอปลาก็ไม่ได้แตกต่างจากหมอดูร่างทรง ถ้าเก่งจริงน่ะ ต้องเสกลมเสกฝนได้สิ แต่ตอนนั้นน่ะ แม่เขาอยู่กับคนนี้ เลยทำให้คิดว่าเรากับเขาน่ะอยู่คนละฝั่ง แต่จริงๆน่ะ เราไม่ใช่คู่ต่อกรกับแม่น้องชมพู่ เราเข้าไปครั้งนี้ อะไรเยอะแยะมากมาย บางอย่างสื่อไม่รู้ คำถามถัดมา เจอแม่น้องชมพู่แล้วทำอะไรบ้าง หมอปลาตอบว่า ทุกคนตกใจ เขาบอกว่าแฟนแม่น้องชมพู่ไม่เคยยิ้มมานานแล้ว เขาอมยิ้มมีความสุข ผมก็โทรหาบก.ข่าวหลายช่องทุกคนก็ตกใจว่า ปกติแม่น้องชมพู่ ใครชวนไปไหนนางจะไม่ไปนะ แต่ผมชวนไปบนภูเขา บนภูผาที่ปักธูปกลับหัว เขาก็ไปกับผม เขามาผูกข้อมือให้ผมด้วย เขาไปกับเราหมด ให้ความร่วมมือ ทุกคนตกใจ แกบอกว่า เมื่อก่อนแกก็โกรธผมหลายๆเรื่อง ที่ทำให้ทัวร์ลงแก แต่ก็เข้าใจความรู้สึกผม ผมก็เข้าใจในความรู้สึกแก เอาง่ายๆนะ แกรู้ว่าเราไม่ใช่คู่ต่อกรกับแก คำถามถัดมา เหมือนปรับความเข้าใจกันใช่ไหม หมอปลาตอบว่า น่าจะอย่างนั้น แต่เราน่ะไม่ได้ไปขอโทษขอโพย เราแค่ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น ทำไมต้องขอโทษ เพราะผมกับแม่ไม่ได้อะไรกัน ไม่ได้ผิดใจอะไรกัน แค่อาจอยู่คนละฝั่งตอนนั้น คำถามถัดมา วินาทีที่เจอแม่น้องชมพู่เป็นยังไง หมอปลาตอบว่า เขายิ้มก่อนที่ผมจะไป ผมต้องไปเซ็นเรื่องคดีความเรื่องเครื่องดักฟัง พ่อชมพู่ก็มีการท้าทายผม ผมก็ไลฟ์สดคิดว่าผมกลัวเหรอ อีกฝั่งก็คิดว่าผมไปหาเขามั้ง เขาไม่อยู่บ้านวงเล็บหัวเราะ จริงๆน่ะ ผมไปหาพ่อชมพู่ เพราะพ่อชมพู่น่ะท้าผมไปตีผึ้ง อีกฝั่งคิดว่าผมไปหาเขามั้ง เพราะผมน่ะไลฟ์แบบดุเดือดเลือดพล่านมาก มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ เดี๋ยวกูจะไปให้ กูไม่กลัวมึง วงเล็บหัวเราะ ผมไปตีผึ้งกับพ่อน้องชมพู่